รักแท้ของเจ้าหญิงรูบี้ ณ อาณาจักรอันสงบสุข มีเจ้าหญิงนามว่ารูบี้ เป็นเจ้าหญิงผมแดงใจดี มีเมตตา และเป็นที่รักของทุกๆคน วันหนึ่ง พระราชาผู้เป็นพ่อได้เรียกเธอมาพบ รูบี้ เจ้ากำลังจะเติบโต และอาณาจักรนี้ก็ต้องการผู้นำที่แท้จริง ก่อนวันนั้นจะมาถึง เจ้าต้องไปตามหาสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้นำ สิ่งนั้นเรียกว่า รักแท้ รูบี้งุนงง ไม่เคยคิดมาก่อนว่าความรักแท้จะเกี่ยวอะไรกับการปกครอง พระราชาได้ยื่นกระจกโบราณให้เธอ นี่คือกระจกวิเศษ มันจะสะท้อนหัวใจของผู้คน และจะเปิดเผยให้เจ้าเห็นว่า รักแท้เป็นอย่างไร ถ้าเจ้ากล้าพอนะ แม้เธอจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รูบี้ก็ยอมรับภารกิจ และออกเดินทางไปพร้อมกับกระจกนั้น จุดหมายปลายทางแรกของเธอ คือเมืองแห่งความจริง เมื่อเธอไปถึงเมืองนั้น เธอพบว่าผู้คนที่นี่จะพูดตรงๆทุกคน ไม่มีการอ้อมค้อม ไม่มีการเกรงใจ จะชมอะไรก็ชมอย่างเต็มที่ จะตำหนิอะไรก็ตำหนิอย่างเต็มที่ ไร้ความอ่อนโยน คำพูดทุกอย่างแม้จะจริง แต่ก็เป็นคำพูดที่แทงใจ ทำให้ใครหลายคนต้องเจ็บปวด เมื่อเธอหยิบกระจกขึ้นมาส่องดู เธอเห็นเป็นภาพของหนามแหลมคม จากนั้นเธอได้เดินทางต่อไปยังเมืองแห่งการให้อภัย ที่นั่นทุกๆคนให้อภัยกันในทุกสิ่ง แม้คนทำผิดจะไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกๆคนก็ให้อภัยกันได้ในทุกๆเรื่อง โดยไม่ต้องตำหนิหรือแก้ไขใดๆ คนในเมืองนั้นก็ยังคงทำผิดซ้ำซาก ซ้ำมาซ้ำไป รูบี้เห็นว่าความรักแบบให้อภัยนี้ดี แต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผู้คนก็ไม่เติบโต เมื่อเธอส่องกระจก เธอก็เห็นภาพดอกไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉา เธอจึงตัดสินใจเดินทางต่อไป เธอไปถึงเมืองแห่งความยุติธรรม ที่นั่นทุกอย่างเท่าเทียม แต่ไร้ความเห็นใจ คนอ่อนแอ คนเคยทำความผิด ไม่มีที่ยืน เพราะไม่มีใครยอมอ่อนข้อให้ใคร กระจกสะท้อนความถูกต้องแต่เย็นชา เป็นภาพของตราชั่งที่น้ำหนักสองข้างเท่ากันเป๊ะ แต่ข้างหนึ่งมีหัวใจแห้งเหี่ยววางอยู่ ส่วนอีกข้างเป็นก้อนหินแข็งทื่อ สุดท้าย เจ้าหญิงรูบี้เดินทางมาจนถึงสวนลึกลับ ที่นั่นเธอพบเจ้าชายผู้หนึ่ง มีรูปร่างสง่างาม และแววตาอบอุ่น เขาไม่ใช่คนพูดตรงจนเจ็บปวด แต่ก็พูดความจริงด้วยความอ่อนโยน ทำให้คนฟังรู้สึกเข้าใจและไม่เจ็บ เจ้าชายให้อภัยคนที่ผิดพลาด แต่ไม่ใช่ให้อภัยแบบปล่อยผ่านเฉยๆ เขาช่วยชี้แนะและสนับสนุนให้ทุกคนปรับปรุงตัว เพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำสอง เมื่อมีเรื่องต้องตัดสินใจ เจ้าชายตัดสินอย่างยุติธรรมโดยไม่ลำเอียง แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะเข้าใจและเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่น เพื่อให้การตัดสินใจนั้นช่วยให้ทุกฝ่ายเติบโตขึ้นและเข้มแข็งขึ้น เมื่อเธอส่องกระจก เธอเห็นภาพของหัวใจที่ถูกประกอบขึ้นมาจากความจริง การให้อภัย ความยุติธรรม และความเมตตาที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ในที่สุดเจ้าหญิงรูบี้ก็เข้าใจว่า ความรักแท้นั้นจะต้องมีทั้งความจริงใจ การให้อภัย ความยุติธรรม และความเมตตา จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้